อ้าว
อ่ะร้องเพลงค่ะ
อะไรครับ
ร้องเพลงค่ะเชิญค่ะ
เธอ จบ อะไรอ่ะ
เข้ามา
ไม่ออก
ยังไงนะฮะ
ครับ
โอเคนะ เดี๋ยวไม่แหงมาได้ที่เรา โอเคค่ะผมมองกล้อง
ครับ
กลาง โอเคค่ะแอน อ่ะสามสองหนึ่งค่ะ หยิ่น-วอร์ ทักทายแฟนๆทักทายแฟนๆหน่อยค่ะวันนี้
โอเคครับก็สวัสดี แฟนๆทุกคนนะครับ
ทุกเช้าครับทุกบ้าน
ทุกเช้าแล้วก็ทุกช่องด้วยนะครับผม
วันนี้ก็คือเราเตรียมตัวขึ้นเวทีเป็นศิลปินอีก stage หนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ว้าวก็รู้สึก ตื่นเต้นนะครับที่แบบว่า ได้มาร่วมกับศิลปินแบบ แนวหน้าแล้วของประเทศไทยอ่ะแบบเยอะขนาดเนี้ยฮะเพราะว่าตอนที่เรามีคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรเราก็จะขึ้นกันเวทีตลอดนะฮะ วันนี้ก็จะมาเจอของจริงแล้วฮะ
หยินล่ะ
ก็นั่นแหละครับเป็นเกียรติแล้วกันครับในชีวิตหนึ่งเราจะได้มาขึ้นกับ ศิลปินที่ทำเพลงโอ้โหติดตลาดเป็นแทบจะทุกเพลงขนาดนี้นะฮะแล้วใครมีโอกาสอันนี้ก็เรามีโอกาสเราก็อยากจะลองดูนะก็นั่นแหละครับเดี๋ยวไว้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ขโมย skill
จริงๆอย่างทางค่ายนี้เนาะเป็นเพลงที่แบบเพลงของใครบ้างที่เราแบบว่าฟังบ่อยๆอะไรเงี้ยเอออาจจะแบบ
ก็
ฟังประจำ
ของน้องมิลลิฮะแล้วก็
ของมิลลี่เขาร่วมงานมา
ที่เราก็เคย ไปร่วมงานแบบ
เลย
เรียกว่าไป ร่วมงาน
กันนิดหน่อย
กันนิดหน่อย
แต่ก็สนิทกันจนถึงปัจจุบันนะครับน้องเป็นน้องคนน่ารักอัธยาศัยดี
ใช่ฮะ ครับผม
อ๋อเราเคยไปเล่นเกมกันนี่นาใช่ป่ะ
ใช่ใช่
นี่ผมยังไปถ่ายMV น้องเขาอยู่เลย ออกแบบแวบ
อ่าแสดงว่าแต่กับคนอื่นนี่คือยังไม่เคยแบบว่าเจอเลยใช่ป่ะครั้งนี้ครั้งแรก
ถ้าคนอื่นยังไม่เคยครับมีเจอน้องมิลลิ
ๆใช่
คนเดียว
มีอยากแบบว่า featuring หรือ battle หรืออะไรกับใครเป็นพิเศษนะสำหรับค่ายนี้เลย
battle
เอาให้เหมือนที่คุยกันข้างหลังไง
เออ
ผมก็พูดไปเรื่อย
<laughs> ต้องมีแล้วล่ะ
<laughs> ผมแบบผมดู YouTube บ่อยไงที่เขาแบบแรปสดกันอะไรเงี้ยแล้วแบบสู้กัน
แล้วก็กลายเป็นว่าแข่งกันเองสองคน
แข่งก็เลยแบบอยู่หลังเวทีก็แข่งกันแล้วเองสองคน
เฮ้ยแต่จริงๆเราไม่ได้สายแรปเลยนะใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ อาจจะซุ่มก็ได้
เออแสดงว่าต้องเห็นแล้วล่ะต้องเห็นแล้วล่ะ
อาจจะเห็นหรืออาจจะไม่เห็นไม่รู้แล้วแต่แบบว่า sequence ของคอนเสิร์ตนะ
ถ้าไม่เห็นบนเวทีต้องมีคนถ่ายข้างหลังเวทีมาให้ดูแล้วนะเพราะว่าถ้าทางจะแรปกันอยู่
ไม่อาจจะไม่เห็นบนเวทีหมายถึงไม่ขึ้น
ดี
ไม่ขึ้น
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่
ไปถึงแรปแรปแรป
มาอีกแล้ว
อ๋อ
อ่าแรป
โยโย่
รอดูครับแล้วแต่ว่าทางทีมจะจัดโชว์ให้เหมาะสมยังไง balance กันครับคิดว่าแต่ว่ามันแหละยังไงก็มัน
ใช่
จริงๆจริงๆคืองานนี้มันมีการเตรียมการมานานหรือยังคะสำหรับคู่เราด้วยอ่ะ
เตรียมการนะครับหมายถึงยังไงนะ
หมายถึงว่าเตรียมการที่จะมาร่วมกับงานนี้ค่ะอันนี้คือแบบมีการคุยกันมานานแล้วหรือยังจะได้ดูว่าเราเตรียมพร้อมแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ผมคุ้นๆว่านาน
ครับสักพักหนึ่งครับใช่ครับ
มากแล้วครับ น่าจะ ช่วงเขาดาวน์ปีที่แล้วเลยมั้ง
โอ้
แบบมีการได้ยินผู้จัดการมาคุยแต่ว่าผมไม่ได้ถาม
อ่า
เพราะว่าเราทั้งคู่ไม่ค่อยได้ถามอยู่แล้วแหละว่างานอะไรติดต่อมาอะไรเงี้ยแต่ว่าแอบได้ยินมาตั้งแต่ช่วงนั้น
แสดงว่าเราก็คือต้องมีการเตรียมแบบเรื่องของเพลงเรื่องของแบบความซ้อมอะไรตรงนี้มาด้วยหรือเปล่าคะ
คือตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้ซ้อมนะครับ
งานเมื่อไหร่นะ
แบบมีแบบเขาคุยเรื่องคร่าวๆก่อนเพราะว่าเขาก็จะมีช่วงซ้อมของเขาครับก็จะมีนัดมาซ้อมกัน
ไม่ ไม่
ช่วงนี้คืออะไรคะเลือกเพลงหรือว่ายังไง
น่าใช่ครับยัง
ใช่ครับก็ อย่างเมื่อกี้เพิ่งจะวัดคีย์กันไปเอง
ใช่ครับ
คีย์ของแต่ละคนเมื่อกี้ผมเห็นนะเขาแบบวัดคีย์รวมไปแล้วก็คิดว่านั่นแหละพอได้คีย์แล้ว
ใช่ น่าจะไปจิ้มว่าเหมาะกับ
คนไหนได้แนวไหน
คนไหนเพลงไหนครับ
อะไรแบบเนี้ย
จะต้องมีเพลงแบบว่าที่เราร่วมกันหรือเปล่าใดๆจะเป็นเพลงใหม่หรือเพลงอะไรนะ
เอ้ามันก็ไม่รู้ไว้มันก็ไม่แน่
ไม่แน่
ไม่แน่นะครับเพลงใหม่เขาอาจจะแต่งให้ก็ได้นี่
พูดพร้อมกันเลยนะ
อุ้ยแล้วเราก็เอา
มัดมือชกเขาไปหมด
ได้
แสดงว่าต้องมีทั้งความแบบความใหม่ด้วยใช่ไหมเวทีนี้ก็คือได้เห็นแน่นอนเพลงใหม่
แน่นอนครับ
ผมว่าแน่นอนครับ
มีอะไรแปลกใหม่ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยทำ
ๆเรามีอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ stage นี้ เพราะว่ามันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะ
พิเศษนะครับ
ตัว
แรปครับ แรป เดินขึ้นไปเลยเอาอาหารมาผัดผัดผัดแล้วก็ลงเวที
แรปเสร็จ
แรปเสร็จลงเวที
ในเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นกลางสนามบอล
อยากจะขึ้นไป แล้วก็เอา พลาสติกแรปอาหารแล้วก็เดินลงมาเลย
หญิงช่วยหน่อย
จบ
แรปสด
แรปสด
แรปสดๆ
เป็นอาหารสด
ให้คนผู้ชมดูในสายตากว่าหมื่นคน
กว่าหมื่นคน
แรปสดให้เขาดู
ไปโชว์สักนิดนึงละกันอ่ะ skill นี้ไหนๆมาแล้ว
นะครับ
เนี่ย
แล้วถ้าเกิดคนหมื่นคนเงียบกริบอ่ะผมจะภูมิใจในตัวเองมาก ประมาณนั้น
ยับ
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 เออนี่เข้า concept หมดเลยเนาะทั้งแรปทั้งยับเลยใช่ไหม
ยับเลย
ยับแน่แน่
ยับแน่ๆไปรอดูกันดีกว่า
เอาทางยี อ่ะแล้วทางยีนล่ะอยากทำอะไรพิเศษไหมไม่รู้ว่าจะได้ดูหรือไม่ได้ดูกันแต่อยากทำหรือเปล่าก่อน
อยากทำเหรอก็ อยากเห็นผมอยากเห็นโชว์รวมเลยว่ะเพราะแต่ละคนมันมีสไตล์ที่แตกต่างอยากเห็นว่า จะรวมกันแล้วให้มันกลมเนี่ย ด้วยความหลากหลายสไตล์อย่างที่เมื่อกี้เห็นนะครับความเป็นศิลปินแต่ละคน character ชัดเจนมากเลย นั่นแหละจะกลมกันยังไงให้รวมกันได้ผมอยากเห็น
พอดีด้วยความมันเป็นแบบว่าคอนรวมเนอะแต่ว่าถึงจะแม้จะเป็นแบบ stage แบบออกจะแรปๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ากลุ่มของเราก็ต้องมีถือแบบบงถือแท่นไฟไหมถือป้ายไฟอะไรเชียร์
ผมว่าถือได้นะแฟนคลับเป็นแบบเป็นแฟนคลับใครเป็นเมนใครเป็นอะไรโดยเฉพาะก็เอา
แฟนๆต้องเตรียมไหม
อุปกรณ์เอาบงนะครับมาให้กำลังใจศิลปินของที่คนที่คุณรักได้อะไรอย่างนี้แล้วก็
ครับ แล้วแต่ความบันเทิง
ใช่
แล้วแต่เขาเลยครับ
ชูได้เลยให้กำลังใจคนที่คุณรักได้เต็มที่เลยครับตะโกนร้องมันออกมา
และด้วยความที่แบบว่าตอนนี้อากาศก็คือร้อนมากอะไรเงี้ยแล้วก็จัดแบบกลางแดดสนามบอลด้วยอะไรเงี้ยเราจะมีวิธียังไงบ้างคะเอาตัวเราก่อน
ร้อนนะฮะ วันนี้ผมยังไม่รอดเลยครับเอาตรงๆก็คือ ข้างบนเวทีคือผม แบบรู้ตัวเลยว่ามันเปียกมาก
อ่า
มันแบบ
ผมว่าบนเวทีจะไม่ร้อนเท่าคนดู
ใช่ ถ้าบนเวทีอาจจะขยับเราอาจจะขยับเคลื่อนที่อะไรแต่ว่าผม น่าจะคนดูน่าจะเป็นกังวลอะแบบว่าเขายืนอยู่เฉยๆแล้วอาจจะลมไม่โกกอะไรไงผมว่าเตรียมพัดลมพกหรือว่าเตรียมน้ำดื่มอะไรมาดีกว่าฮะ
ใช่ใช่
พกยาดมอะไรมา
ยาดม
กันเป็นลมกันไว้
ก็
อ่านชมแล้วไม่ทันอะไรให้เห็นดมกันอยู่
อาจจะต้องแบบว่าให้แฟนๆฟิตหน่อยเนาะฟิตร่างกายเดี๋ยวไปเตรียมรับอากาศ
เตรียมร่างกาย ใช่ครับ
งั้นเราฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆทั้งด้อมเราก่อนด้วยเนาะแล้วก็ คนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะสำหรับงานนี้
ครับก็ฝากงานคอนเสิร์ตจิ้นกันให้ยับด้วยนะครับก็มีวันที่2 กันยาครับผมก็มาสนุกกันเยอะๆครับผมว่า ประทับใจแน่นอนไม่ผิดหวังครับ
ใช่ครับก็อย่างที่เห็นนะครับรวมตัวศิลปิน แต่ละคนขนาดนี้ผมว่ารวมยากมากๆครับแล้วทางทีมงานเขาดิวติดแล้วผมคิดว่าน่าจะอลังการงานสร้างครับก็ มาสร้างความทรงจำกันดีกว่าครับมาสนุกไปด้วยกันแล้วก็นั่นแหละผ่านไปอีกสัก5-6 ปีคุณอาจจะมานั่งนึกก็ได้ว่าเฮ้ยคอนเสิร์ตนั้นสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยครับมากันเยอะๆแล้วกันนะครับมาดูมาให้กำลังใจกัน ทุกคนเลยนะครับไม่ใช่แค่พวกเรานะให้กำลังใจทุกคนที่ร่วมแสดงกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ